ทุกคนอ่าวมะนาวจะทุกคนจ๋า อ่าวมะนาวที่เงียบสงบมีแต่ฝรั่งมังค่าคนไทยไม่เคยมาคนไทยมาแล้วก็จะไม่มาอีกเพราะว่ามันไกลใช่ไหมไม่ใช่เพราะบางคนมาไม่ตรงกับที่เรามา ดูสินี่อ่าวมะนาวสวยมากแล้วปั่นจักรยานจากมั่นรักโฮสเทลในกลางเมืองประจวบมากิโลกว่าๆถึงวัดเกาะหลักโคมันยองคาเฟ่แล้วถึงเข้ากองบินวิงไฟว์ทุกคนกองบินห้าทหารอากาศเข้ามาสวยมากนี่คือเขาล้อมหมวกอะไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นเพราะว่าเขาเปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นถึงจะพาขึ้นไปข้างบนได้ที่สูงๆทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเราต้องได้มาอีกแน่นอนประจวบคีรีขันธ์มีโอกาสเราก็จะมาพักที่เดิมไหมหรือจะเปลี่ยนไปเรื่อยก็แล้วแต่นะฮะเพื่อได้เปลี่ยนบรรยากาศแต่มั่นรักโฮสเทลเนี่ยเป็นขวัญใจของชาวโลกนะฮะเป็นที่รักยังไงก็ต้องมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเพราะความที่มาแล้วมาอีกผูกพันคิดถึงบริการดีนอนสบายแล้วก็มีความเป็นกันเองมีความเป็นส่วนตัวสูงว้ายสวยมากทุกคนครับนี่คือโอ้ยสวย ทุกคนดูสิเราอยากไปอยู่ตรงนั้นมั่งจังเลยแต่เรามาคนเดียวไงไม่มีใครถ่ายรูปให้แต่ไม่เป็นไรค่ะเราฝากให้ชาวโลกรู้ว่าเออประจวบมีอ่าวมะนาวอ่าวประจวบช่องเขากระจกมีลิงอ้าวแล้วฝูงค่างแว่นอยู่ตรงไหนอะ ที่เขาบอกมีค่างแว่นอะอยู่เขาล้อมหมวกหรอ อ้าวแล้วเรามาอย่างนี้เราก็ไม่ได้เจอสิ หรอ เออแล้วค่างแว่นอยู่ตรงไหนอะ เขาบอกว่าจะมีค่างแว่น ต้องเขาล้อมหมวกใช่ไหมถึงจะเห็น เขาบอกเป็นมิตรน่ารักเป็นค่างแว่นเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกคน อ๋อแล้วไม่เห็นเลยอะแสดงว่าต้องขึ้นไปบนเขาล้อมหมวกแน่เลย เหรอครับ นี่ฮะทุกคนเป็นคลิปสั้นๆให้โลกรู้ว่าเรามาถึงอ่าวมะนาวครั้งแรกในชีวิตแล้วก็อ่าวประจวบจะอยู่ติดกันเลยถ้าเกิดใครขึ้นไปเขากระช่องกระจกใช่ไหมก็จะมีลิงวานอนนั่นก็จะน่ารักเห็นแบบว่าเมื่อวานสไลเดอร์แถกก้นลงมาจากบันไดราวบันไดขึ้นน่ะสามร้อยเก้าสิบหกขั้นทุกคนสวยงามมากทุกคนดูสินะฮะหันใครมาประจวบอย่าลืมมานะมาเข้ามาง่ายๆเลยแล้วก็แวะกินอาหารอร่อยย้ำนะถ้าเกิดใครอยากจะกินอาหารเราต้องไปแกงใต้พัทลุงตรงเส้นทางรถไฟ ติดมันหมูกระทะอยู่ตรงนั้นนะฮะก็บอกอร่อยมากแล้วก็หลังๆเศรษฐกิจไม่ดีเขาบอกว่าลดยอดคนตกกันระนาวเลยแต่ว่าสองร้านนี้เขาก็ยังปังอยู่นะแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนั้นมีร้านเกี๊ยวซ่าที่อร่อยมากดูต้นสนสิเต็มไปหมดเลย ใครไปหัวหินก็แวะมาที่นี่บ้างนะฮะเพราะว่าสองร้อยกว่ากิโลเองมาเพื่อจะได้แตกต่างประสบการณ์แต่เราไปหัวหินมาแล้วนะฮะสวยมากหัวหินแต่ชายหาดก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่ที่สำคัญนะจะบอกเลยนะไม่ว่าจะหาดหัวหินอ่าวมะนาว ใครมาที่นี่แล้วต้องไปหาดทรายลับอีกที่หนึ่งซึ่งจะเป็นคลื่นใหญ่ยักษ์กว่านี้ค่ะอันนี้คลื่นเล็กน้อยพลิ้วๆเองทุกคน แต่เล่นน้ำและปลอดภัยแต่ตรงนั้นนะมันจะเป็นคลื่นสีน้ำเงินเข้มน้ำตาลอ๋อน้ำน้ำทะเลเข้มๆสวยมากหาดทรายลับอยู่ตรงแถวเขาเต่าอะค่ะเป็นโครงการหลวงตรงนั้นนะสวยมากสวยกว่าที่นี่อีกนะบอกตรงสวยกว่าอ่าวมะนาวอีกทุกคน นะฮะชายหาดก็สวยมากจริงๆค่ะ วัดเขาเต่าแล้วก็แต่ต้องไปตรงแถวเอ่อ หาดทรายลับเลยนะ หาดทรายลับเลยทุกคน จะเห็นว่าที่หาดจะเป็นบรรยากาศแบบนี้ไม่มีที่นั่งแต่ตรงนู้นจะมีรู้สึกจะมีที่นั่งอยู่นะตรงนู้น ไปอีกทุกคน นะครับฉะนั้นประจวบนะฮะเมืองทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรด นะฮะสวยงามถ้ำ ชายหาดนะฮะแล้วก็มีทั้งภูเขาอุทยานแห่งชาติเยอะมากกุยบุรีปรานบุรีนะฮะสะพานน้อยสะพานใหญ่เอ่อคลองวานก็สวยเอ่อเกาะเอ่ออะไรนะกรูดนะ บองเมืองกูดเหรอ หาดอะไรนะที่เรียกเกาะกูดเหรอไม่ใช่กรูดอะไรบ้านกรูดเออก็สวยนะครับทุกคนไป ทุเรียน ทุเรียนป่าละอูก็อยู่ที่นี่นะประจวบเหมือนกันนะทุกคน นี่ฮะ มีต้นยูคาลิปตัสด้วยเก็บดมได้เลยทุกคน มีโคอาล่าหรือเปล่าลองดูซิ แต่อยากเห็นค่างแว่นน่ะค่างแว่นอยู่ไหนอะทุกคน เนี่ยฝรั่งจะมาเพียบเลยเนี่ย ไม่มีคนไทยเลย นะครับ เดี๋ยวจะปั่นจักรยานกลับไปผ่านวัดเกาะหลักพระอารามหลวงแล้วก็ ตรงนั้นจะมีหลวงพ่อเปี่ยมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็ ไก่แจ้ในวัดก็สวยนะฮะโคมันยองคาเฟ่ก็เลิศเมื่อวานนะฮะที่เราไปปั่นไปตรงข้างหลังนะฮะอ่าวประจวบฮะลิงมันก็กระชากจนชานมเย็นหกเสียดายเสียดายนั้นทุกคนต้องระวังนะลิงมากับโจรนี่พอๆกันเลยเผลอไม่ได้ระวังมันเอามือถือนะฮะมันชิงเอามือถือขึ้นต้นไม้ไปแล้วทีเนี้ยเออเอาคืนไม่ได้ทุกคนจะไม่มีใครช่วยเราได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะเอาไว้นั่งรถไฟกลับวันเสาร์แล้วพรุ่งนี้ค้างอีกคืนหนึ่งวันนี้อีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้คืนหนึ่งก็จะเก็บรายละเอียดในเมืองทุกคนพรุ่งนี้จะไปติดมันวันนี้จะไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือแล้วก็ปิดท้ายวันเสาร์ออกจากที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงก็ไปถึงสถานีกรุงธนบุรีจะไปเที่ยว สิบเอ็ดโมงจะไปรถไฟท้องถิ่นไปลงที่สถานีกรุงธนบุรีบางกอกน้อยโกโบริอะฮะแล้วก็จะกลับนะฮะกลับบ้านที่กรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพเช่นเดิมนะฮะมาที่นี่ก็มีร้านรวงเยอะฮะทุกคนก็เลือกเลือกเอานะฮะร้านไหนดีก็สนับสนุนร้านไหนที่ไม่น่ารักเราก็ผ่านค่ะทุกคนเนี่ยสวยมาก เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะช่องของเราจะเป็นช่องเล็กๆแต่ก็มีคนติดตามมากขึ้นใครติดตามช่องนี้ฝากแชร์ใครแชร์แล้วก็ติดตามก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญบอกต่อสิ่งดีๆเพราะโรงแรมที่เราไปพักที่พักดีๆอย่างโฮสเทลมั่นใจมั่นรักโฮสเทลหรือจะต่อที่ต่างๆเอสเทียโรงแรมเอ่อแลคอนนอนบายเอ่อโรงแรมเอ่อเดอะ เดอะสบายนะฮะเดอะสบายอินเดอะเบสอะไรเงี้ยที่เราเคยไปพักมาร้านนาโฮมสเตย์รีสอร์ทคลองสวนพลูชุมพรการ์เด้นโรงแรมรักไทยเชียงใหม่เยอะแยะมากเลยทุกคนเลอปาร์คที่พิษณุโลกต้นกล้าที่ลำปางทุกคนต้องไปสนับสนุนเพราะว่าสวยมากโดยเฉพาะต้นกล้าเนี่ยเดินไปนิดเดียวก็จะถึงวัดม่อนจำศีลซึ่งสวยมากวัดพม่ามีสามเจดีย์ที่แตกต่างกันอยู่ในวัดที่สวยมากเป็น unseen ที่สวยสุดๆดูอ่าวมะนาวไปพลางๆก่อนทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับมั่นรักโฮสเทลแล้วนะอีกสักพักหนึ่งขอบคุณนะครับ